อารมณ์ในนิมิต สมเด็จองค์ปฐม ทรงพระเมตตาตรัสสอนไว้ดังนี้ หนึ่ง อารมณ์ในนิมิตจะเป็นอารมณ์ที่จิตส่วนลึกๆที่มีกิเลสแฝงเร้นอยู่ อันยามปกติหากยังนอนไม่หลับ บุคคลผู้เข้าถึงฌานก็มักจะใช้ฌานกดเก็บอารมณ์อันเป็นกิเลสนั้นๆ หรือบางคนก็อาจจะกดด้วยการพิจารณาในวิปัสสนาญาณ ซึ่งยังมีกำลังอ่อนๆอยู่ สอง ถ้าตราบใดที่หลับแล้วด้วยความเผลอใจ มิได้กำหนดจิตให้อยู่ในฌาน ธรรมนิมิตก็จะปรากฏขึ้นมาทดแทนอารมณ์ของจิต ให้รู้ถึงส่วนลึกๆของความปรารถนาของอารมณ์จิตว่าเป็นเช่นใด ซึ่งเป็นปกติวิสัยของนักเจริญพระกรรมฐาน จะต้องพบกับข้อทดสอบตลอดเวลา ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น สาม หากบุคคลใดจิตติดอยู่กับอารมณ์พระกรรมฐาน จนเป็นอารมณ์ชินแล้ว คำว่าเผลอจักมีได้ยาก ยกเว้นในบางขณะที่ร่างกายมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเท่านั้น จุดนั้นจิตจักเพลีย มีความเผลอได้ง่าย เจ้าก็เช่นกัน ให้สังเกตดูให้ดีๆก่อนที่จะถึงจุดตัดหลับ หากจิตทรงฌานอยู่ในอนุสติใด อนุสติหนึ่งได้อย่างมั่นคง หรือวิปัสสนาภาวนาอยู่ได้ตลอดจนกระทั่งหลับ อาการธรรมนิมิตก็จะทำให้สอบตกนั้นไม่มี สี่ ยกเว้นแต่กำลังภาวนาหรือพิจารณาไป จิตเกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน นิวรณ์ห้า เข้ามาแทรกอารมณ์ของจิต ให้ออกนอกลู่นอกทางจากอารมณ์ของการเจริญพระกรรมฐาน แล้วจิตตัดหลับในขณะนั้น จุดนี้แหละ ธรรมนิมิตก็จะเข้ามาทดสอบอารมณ์ของจิต ก็แทรกเข้ามาได้ง่าย เหมือนกับประตูหน้าต่างที่มีช่องโหว่ แมลงย่อมบินเล็ดลอดเข้ามาได้ จิตว่างจากอารมณ์ของฌาน หรือวิปัสสนาญาณ ฟุ้งไป เพราะนิวรณ์ห้าเข้าแทรกก็เป็นโหว่ ธรรมนิมิตก็เข้ามาเช่นกัน ห้า ต่อไปนี้พวกเจ้าต้องมีการกำหนดรู้อารมณ์ ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น อย่างเช่นเมื่อเช้านี้เจ้าพิจารณาวิปัสสนาได้ดี มีผลกำลังทรงตัว แต่เพียงไม่นานความไม่กำหนดรู้ลืมสำรวมอายตนะ ตากระทบรูป จิตที่ขาดสติสัมปชัญญะก็ทิ้งธรรมที่พิจารณา หันไปฟุ้งซ่านให้นิวรณ์เข้ามากินใจแทนเยี่ยงนี้ และเจ้าก็จะต้องกำหนดรู้อารมณ์ของจิต ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น หากจะต้องการชนะกิเลสเป็นสมุจเฉทปหานะ ก็จะต้องทำได้ ค่อยๆทำไปด้วยความเพียร ต่อไปจะมีอารมณ์ชิน ปิดกั้นนิวรณ์ห้าได้สนิท หมายังมีชีวิตอยู่มันโมทนาได้หรือ ที่มาหรือต้นเหตุธรรมจุดนี้เกิดจากหลวงปู่วัยจัตตาลโย ท่านเตือนแม่ชีชอช้างความว่า หนึ่ง จงอย่าประมาทในความตายหมายความว่าขณะที่ร่างกายมันเจ็บป่วยอยู่ กายมันจะพังเมื่อไหร่ก็ได้ ทำไมจึงไม่เอาจิตเกาะพระธรรมอันเป็นนิพพานสมบัติ สอง ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรมีค่าเหนือยิ่งกว่าพระธรรม หรือนิพพานสมบัติ และนิพพานสมบัตินี้จะไม่เกิดกับผู้มีความประมาทได้เลย สาม อย่าลืมสุดยอดของพระไตรปิฎก ก็คือความไม่ประมาท แปดหมื่นสี่พัน บทที่พระองค์ตรัสสอนไว้ ย่อแล้วเหลือประโยคเดียวคือ จงอย่าประมาทนั่นเอง สี่ ผู้ที่ร่วมไปกับแม่ชีชอช้างเกิดสงสัยว่าหมาที่ยังมีชีวิตอยู่มันโมทนาได้หรือ หลวงปู่ท่านก็สอนว่า เอ็งนี่มันดูถูกหมาเกินไป อาศัยพุทโธธัมโมสังโฆ อัปปมาโน ทำไมมันจะโมทนาไม่ได้ หมาวัดท่าซุงโมทนาได้อย่างไร หมาวัดหลวงปู่ก็โมทนาได้อย่างนั้น ในคืนวันนั้นสมเด็จองค์ปฐมก็ทรงพระเมตตา ตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ หนึ่ง การที่เจ้าสงสัยว่า สุนัขจักโมทนาผลบุญได้หรือไม่นั้น เท่ากับเจ้าสงสัยอานุภาพของพุทโธธัมโมสังโฆ อัปปมาโนด้วย ในวงเล็บ เพื่อนผมก็กราบขอขมาพระองค์ท่าน และทรงตรัสว่า อย่างนี้เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เจ้าดูสภาพกาย ข้างในของสุนัขตัวนี้สิ ทรงเมตตาให้เห็นภาพเทวดามีเครื่องประดับแพรวๆทั้งตัว ยืนพนมมือซ้อนภาพสุนัขอยู่ สอง ทรงตรัสว่า สัตว์เดรัจฉานไม่ใช่สัตว์ในมหานรก ถ้าหากผู้ทำบุญทำกุศลมีความฉลาดในการขอพึ่งบารมีพุทโธธัมโมสังโฆ อัปปมโน เป็นสื่อการอุทิศผลบุญกุศลนั้น ให้แก่สัตว์เดรัจฉาน ก็ย่อมจะทำได้ และมีผลที่สัตว์เดรัจฉานตัวนั้นจักโมทนาได้ สาม แม้การสื่อภาษาจิต โดยอาศัยพุทโธธัมโมสังโฆ อัปปมาโน โดยผ่านภาษาสมมุติในคนและสัตว์เดรัจฉาน ก็ย่อมทำได้ เพราะภาษิตจิตเป็นภาษาหลัก สื่อจิตถึงจิตได้ โดยไม่ติดภาษาสมมุติ และไม่ติดกายสมมุติ อันเป็นกฎของกรรมที่จิตแต่ละดวงไปจุติติดอยู่ตามนั้น สี่ การอาศัยพึ่งบารมีพุทโธธัมโมสังโฆอัปปมาโน ซึ่งวิมุตติแล้ว ธรรมสมมุติก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวาง ได้แต่ประการใด แต่ทุกประการจะต้องไม่พ้นคือเกินวิสัยกฎของกรรม ซึ่งจะช่วยได้ ห้า กฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัวเลย เมื่อพวกเจ้าเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาแล้ว จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม กฎของกรรมแต่อดีตชาติที่จักส่งผลกระทบร่างกายนี้ มันยังตามมาอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม กฎของกรรมย่อมเที่ยงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นจงอย่าประมาทในกรรม อย่าสร้างกรรมใหม่อันเป็นอกุศลให้เกิดทางกายวาจาใจ ให้ระมัดระวังจิต อย่าหวั่นไหวในผลของกรรมเก่า ที่จักส่งผลสนองมาในปัจจุบัน หก โลกธรรมแปดที่เกิดขึ้นแก่จิตของพวกเจ้าได้ เพราะเป็นผลกรรมที่พวกเจ้าล้วนกระทำเอาไว้เอง สิ่งเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ หนีอย่างไรก็ไม่พ้น ขอให้พวกเจ้าจงทำใจ หรือว่าเตรียมใจเอาไว้เสมอ ให้ยอมรับผลของกฎแห่งกรรมนั้น เจ็ด อย่าโวยวาย มีกรรมอันใดเกิดจงนำมาพิจารณาให้เห็น กรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ ทุกอย่างเป็นทุกข์ เพราะว่าการกระทำของเราเองมาแต่อดีตทั้งสิ้น ไม่ว่าทางกายทางวาจาใจ นี่เป็นเหตุให้พวกเจ้าได้เข้าใจถึงอริยสัจให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น โดยอาศัยการไตร่ตรองพิจารณาถึงกฎของกรรมนี้ แปด แม้แต่การมีร่างกายก็เป็นผลจากกฎของกรรม ต้นเหตุของกรรมมาจากความทยานอยาก อยากมีร่างกายโดยอาศัยจิตมีตัณหาสามประการ พวกเจ้าจึงต้องทุกข์ เพราะกรรมของร่างกายคือธาตุสี่พร่องอยู่เป็นนิจ สร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจ ให้แก่จิตที่อาศัยอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็นอริยสัจ มีทุกข์เพราะการกระทำของจิตที่ติดตัณหา จึงเป็นเหตุให้มีร่างกายที่มีแต่ความทุกข์ คือความไม่เที่ยง แฝงเร้นอยู่ตลอดเวลา เก้า อยากพ้นไปเสียจากสภาวะกฎแห่งกรรม อยากพ้นทุกข์ของการมีร่างกาย กรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ ตถาคตเจ้าทั้งหลายตรัสไว้ดีแล้ว ให้กำหนดรู้ถึงเหตุแห่งกรรมนั้น และดับซึ่งต้นเหตุแห่งกรรมนั้น จึงจะพ้นกฎแห่งกรรมนั้นได้